สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนค่ะ และกิจกรรมหนึ่งที่ชาวอเมริกันชอบทำก็คือ Rain Candy ค่ะ ฝนโปรยปรายด้วย candy ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเขาทำกันยังไง ไปดูกันค่ะ Go get candy, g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 o. น้องเบบี้มาย่านะคะ อายุแค่ขวบครึ่งเท่านั้นละค่ะ เขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ แต่ก็สนุกไปกับพวกเขาด้วยค่ะ กิจกรรม Candy Rain ส่วนมากแล้ว เขาก็จะจัดให้กับชุมชนที่เราอยู่นะคะ ในกรณีนี้เป็นโบสถ์ที่เราไปทุกอาทิตย์ค่ะ โดยที่เขาจะเริ่มแบ่งเป็นกลุ่มอายุนะคะ กลุ่มแรกที่มารับลูกอมนะคะ ก็จะเป็นเด็กเล็ก แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนถึงวัยรุ่น แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ในกลุ่มสุดท้ายค่ะ มีใครคิดเหมือนเราบ้างไหมเนาะเหมือนไปรับเหรียญหน้าโบสถ์อะค่ะ ที่เขาโปรยเหรียญกันอะเออ เหมือนเลยไหมล่ะ ในแต่ละรอบนะคะ เด็กๆก็จะเก็บขนมลูกอมใส่ในถุงของตัวเองนะคะ แล้วก็จะเพิ่มอายุไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็จะมีหลายเชื้อชาติค่ะ มาอยู่รวมกันนะคะ
Auntie, I have a big bag. Huh?
โอเค สนุกกันไหมคะสำหรับ Candy Rain ในวันนี้ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาซื้อคัพเค้กสำหรับปาร์ตี้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ยังไงก็กันใหม่ ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย